รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้านี้ เรายังคงมีสารธรรมนำสมัย ที่จะช่วยให้ห่างไกลความทุกข์มาฝากกันต่อนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพ ก็พร้อมรอทุกท่านอยู่แล้วค่ะ ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั้นเป็นอันหนึ่งที่ทำให้จิตใจของเรานี่ มีความเมตตาปราณีมีความปรารถนาดีต่อกัน ไม่อาฆาตไม่พยาบาทกัน ตรงกันข้ามกับความขี้โกรธ ความเป็นคนอาฆาตพยาบาทนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดี โกรธเขาเราก็รู้อยู่ว่าร้อนจะนั่งนอนก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส แล้วยังดื้อด้านโกรธจะโทษใครต้องโทษใจของเรามัวเมาเอง นั้นฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะคิดกันให้มากๆ ก็คือคิดไม่โกรธกัน ไม่อาฆาตพยาบาทกัน ฝึกคิดกันอย่างนี้บ่อยๆความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เพราะการฝึกตัวเองบ่อยๆอะไรที่มันจะเป็นไปเองก็เป็นไปเองได้ยากหรอก ล้วนแต่ต้องฝึกทั้งนั้น มนุษย์เหล่านี้จะดีขึ้นได้ก็เพราะอาศัยการฝึก พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสว่าทันโตเสโถมนุษย์เสโสนี่ ในมนุษย์ทั้งหลายสังคมมนุษย์เหล่านี้ มนุษย์หรือคนที่ฝึกตนดีแล้วนั่นแหละ จะมีความประเสริฐได้คือเปลี่ยนตนเอง จากคนธรรมดาเป็นสาธุชนจากสาธุชนเป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนเป็นอริยชนนะเป็นไปได้หมด เพราะว่าเราฝึกฝนตนเองไม่ปล่อยตนเองให้เป็นไปตามนิสัยที่ไม่ดี แต่ฝึกตนเองเนี่ยให้มีนิสัยที่มีเสียใหม่ เช่นคิดก็คิดดีๆพูดก็พูดดีๆทำก็ทำดีๆ เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีอย่างนี้แหละ เรียกว่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมาได้ เนื่องจากว่าทุกอย่างในโลกนี้ที่ร้อน ที่มีปัญหา ที่มีความขัดแย้งที่มีความสับสนวุ่นวาย เกิดมาจากจิตตัวเดียวนี่แหละความคิดเนี่ยแหละ เกิดมาจากความคิดที่ไม่ดี ความคิดที่ไม่ถูกต้องนี่แหละ ความคิดตัวนี้มันเป็นจุดประกาย ทำให้เกิดความคิดไม่ดี พูดไม่ดี ฉะนั้นก็จะต้องคิดดีๆเอาไว้ให้มาก ประการต่อมาก็คือ อวิหิงสา อวิหิงสานี่เรียกเต็มๆว่าอวิหิงสาวิตก ก็แปลว่าพยายามเพิ่มจิตใจของเรานั้น ให้รู้จักเป็นคนอาสา อาสาช่วยเหลืองานทำงานอยู่ตรงไหน ก็อาสา โดยการไม่ทำตัวให้เป็นโทษเป็นภัยต่อที่นั้นๆ เช่นเดี๋ยวนี้จะไปที่ไหนเนี่ย เขาให้ทุกคนใส่หน้ากาก อาตมาภาพนี่ก็เหมือนกัน ถ้ายังไม่มีการบรรยายก็จะต้องใส่หน้ากาก แต่ว่าบรรยายแล้วใส่หน้ากาก ก็เกรงว่าภาษามันจะไม่ชัด บางที่ไปสวดมนต์เนี่ย โยมก็ยังทักท้วงว่านี่พระคุณเจ้า วันก่อนๆไปเห็นท่านสวดมนต์มันยังชัดกว่านี้ ทำไมปีนี้เนี่ย สวดมนต์ไม่เคยชัด ก็เพราะเขาให้ใส่หน้ากาก เพราะใส่หน้ากากแล้วเสียงมันออกไม่ชัด ยิ่งถ้าเกิดใส่สองชั้นแล้วยิ่งไม่ชัดใหญ่ นอกจากจะไม่ชัดแล้วยังไม่พอ ทำให้เหนื่อยเร็ว สวดมนต์ไปนี่ยังไม่ครบเจ็ดตำนานเลยเหนื่อยซะแล้ว ฉะนั้นบางทีก็ต้องถอดหน้ากาก แต่ตรงนี้ก็ปลอดภัยแล้ว เพราะว่าห่างกันอยู่ เกินสองเมตรสามเมตรอะไรนี้ก็พอไปได้อยู่ อันนี้เป็นต้น คือเราจะต้องระวังเนื้อระวังตัวว่าจะเป็นการเบียดเบียนคนอื่นหรือไม่ ฉะนั้นทำงานอยู่ที่ไหน ก็จะต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีว่า การกระทำของเรานี่ มันจะส่งผลทำให้คนอื่นเขาเดือดเนื้อร้อนใจหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเรามีเป็นโควิดหรือเปล่า แล้วคนอื่นเป็นโควิดหรือเปล่า ต่างคนต่างไม่รู้ แต่เพื่อป้องกันปลอดภัยไว้ก่อน เราจะต้องคิดว่าเออ เราจะต้องป้องกันตัวเองให้ดี ถ้าสมมุติว่าในกายของเรามีเชื้อ หน้ากากนี้ก็จะได้ป้องกันไว้ในระดับหนึ่ง หรือถ้าคนอื่นมีเชื้อ เราจะได้ป้องกันตัวเราไว้ได้ระดับหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น คิดอย่างนี้เขาเรียกว่าคิดไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนคนอื่น ฉะนั้นในช่วงที่โควิดมาเนี่ย ผู้ใดที่มีความคิดดีๆ บุคคลผู้นั้นจะไม่เป็นปัญหาต่อที่ทำงาน ไม่เป็นปัญหาต่อครอบครัวต่อสังคมแต่ประการใดเลย เพราะอะไร เพราะความคิดดีๆอันนั้นแหละ มันเป็นตัวบันดาลให้บุคคลผู้นั้น ได้ทำเรื่องดีๆ ที่จะไม่เป็นโทษต่อคนอื่น ลักษณะอย่างนี้ท่านเรียกกันว่าไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น การเบียดเบียนตนหรือเบียดเบียนคนอื่นนั้นไม่ดีตรงกันข้ามกับการไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นเป็นเรื่องดี เบียดเบียนตนและเบียดเบียนคนอื่น ก็เป็นเหตุนำทุกข์นำปัญหามาให้ทั้งนั้น เบียดเบียนคนอื่นก็เป็นทุกข์ก่อให้เกิดความทุกข์เบียดเบียนตนเองก็ทำให้เกิดเป็นทุกข์ ฉะนั้นในโลกของเรานี้ ที่จะทำให้เกิดความสุขมีอยู่ประการเดียว คือไม่คิดเบียดเบียนตนและไม่คิดเบียดเบียนคนอื่น เมื่อไม่คิดเบียดเบียนตนไม่คิดเบียดเบียนตนอื่น ความเห็นแก่ตัวจะเหลือน้อยลง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าความคิดเบียดเบียนเกิดมาจากความเห็นแก่ตัวของคน เพราะความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ จึงทำให้เกิดความโลภทำให้เกิดความโกรธทำให้เกิดความหลง เกิดความโลภ ละโมบอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่ ในที่สุด ก็เลยทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นการเบียดเบียนคนอื่น อยากจะได้ทรัพย์สินของคนอื่น ก็เลยทำการขโมยเขาบ้าง ฉกชิงวิ่งราวบ้าง นี่เกิดจากความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวนั่นเองจึงทำให้เกิดความโลภ เกิดความโกรธเกิดความชิงชังผู้นั้นผู้นี้ ความคิดชนิดนี้เกิดมาจากความเห็นแก่ตัวเหมือนกัน ความสกปรก ที่มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง ถนนหนทางคูคลองร่องน้ำสกปรกไปหมด คลองต่างๆเมื่อก่อนเคยเป็นคลองน้ำใส แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นคลองน้ำเน่า มันเพราะอะไร ก็เพราะความเห็นแก่ตัวของคนนั่นเอง ทำอะไรโดยไม่คิดถึงส่วนรวม อยากจะเทของเสียก็เทอยากจะปล่อยน้ำเสียก็ปล่อย อยากจะทิ้งขยะก็ทิ้งอย่างนี้เป็นต้น ความเห็นแก่ตัวนี่แหละจึงทำให้สิ่งต่างๆไม่สะอาด พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าอัตตถปัญญาอสุจีมนุสสา มนุษย์ที่เห็นแก่ตัวนั่นแหละ เป็นตัวสกปรก คือเป็นคนไม่สะอาด เมื่อความเห็นแก่ตัวมีอยู่มากความสกปรกก็มาก แล้วก็ทำลายสิ่งต่างๆได้มาก ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงสอนให้ลิดรอนความเห็นแก่ตัว โดยการบรรเทาความโลภความโกรธความหลง เมื่อความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันเหลือน้อยลง ความคิดที่จะเบียดเบียนตนและคนอื่นก็เหลือน้อย ถ้าปล่อยให้ความโลภอยู่ความโกรธอยู่ความหลงอยู่ อาการไม่ดีทางใจมันก็เกิดขึ้น ความโลภเป็นความหิวทางใจ ความโกรธเป็นความร้อนทางใจ ความหลงเป็นความมืดทางใจ ถ้าจะว่าให้คล่องๆคือหิวร้อนมืด เกิดขึ้นในใจเมื่อใด ก็แสดงว่าเมื่อนั้นมีความโลภมีความโกรธมีความหลงเกิดขึ้น อันท่านสาธุชนอยากจะปล่อยให้จิตใจเป็นเช่นนี้ไหม ถามดูแล้วไม่มีใครอยากจะเป็นเช่นนี้ทั้งนั้น เพราะว่าหิว เรายังหาอาหาร รับทานเข้าไปเพื่อหายหิว พอหายหิวแล้วก็สามารถทำงานได้ ทำอะไรต่อมีอะไรได้อย่างมีความสุข เหมือนเราป่วย เวลารักษาหายแล้วก็มีความสุข เวลาหิวเรารับทานอาหารแล้วก็ทำให้เกิดความอิ่มหมีพีมัน ไม่มีความกระวนกระวายไม่เกิดทุกขเวทนาเพราะความหิว นี่เป็นความหิวทางกายความหิวทางใจก็เหมือนกัน ถ้าเราได้บรรเทาหรือมาปัดปัดเป่าให้หายหิวเสียแล้ว ก็จะทำให้รู้สึก มีความสุขขึ้นได้ง่าย จะอยู่ตรงไหนก็มีความสุขได้ง่าย แต่ถ้าหากว่าปล่อยใจหิวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็หิวตลอดมีนั่นมีนี่ก็ยังไม่พอ เข้าทำนองว่าถมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็ม เป็นไปทำนองนั้น ประการต่อมาใจที่ร้อนเป็นลักษณะของความโกรธ ใจร้อนนี่ก็เหมือนกัน ทำให้คนนี่ทำอะไรต่อมีอะไรไปในทางที่ไม่ดี อย่างบางทีนี่มีเรื่องน่าสลดใจ มีการฆ่ากันตาย เป็นแฟนกันแท้ๆ แต่เพราะความใจร้อนเป็นไง มีมีดใกล้มือมีปืนใกล้มือก็ทำร้ายกัน ทำลายกันแล้วทำร้ายกันแล้วก็เสียใจทีหลัง มีความรู้สึกก็สายเกินไปอย่างนี้เป็นตัวอย่าง เกิดจากความร้อนของใจความร้อนนี่เป็นลักษณะของไฟ ทางพระศาสนาท่านเรียกว่าไฟคือความโกรธโทสัคคิ ไฟคือความโกรธ ในอุทานธรรมคำกรอน พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศาสนโสพล วัดมกุฏกษัตริยาราม ท่านแต่งเป็นคติธรรม คำกรอนสอนใจเอาไว้ดีมาก คือท่านแต่งเอาไว้ว่า อันโลโภโทโสโมโหนี้ เป็นอัคคีเผาใจอันใหญ่หลวง อัคคีก็แปลว่าเป็นไฟเผาใจเนี่ยอันยิ่งใหญ่ ไฟชนิดนี้พอเกิดแล้ว ถ้ายังปล่อยให้ไหม้ต่อไปก็เอาใจของเราก็เป็นผุยผงหมดแล้ว จะกลายเป็นใจที่ไม่มีคุณภาพพัฒนาไม่ได้ ทำให้จิตใจนั้นขาดพื้นฐานที่จะศึกษาธรรมะ เพื่อจะบรรลุเป็นบุคคลชั้นสูงต่อไปนี่ทำไม่ได้แล้วนี่ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า ไฟเนี่ย คือความร้อนเราจะต้องดับให้ได้ ไฟตัวที่สามก็คือว่ามืด โมหคิไฟคือความมืด ความมืดทำให้คนตามืดตามัว ทำให้คนใจมืดใจมัว เหมือนกับมืดข้างนอกเนี่ย ทำให้เราใช้ชีวิตได้ไม่สะดวก เพราะมันเดินไม่พอมองไม่เห็นเดินไปทางไหนก็ไม่ได้ ข้างนอกมืดนอกชั้นใดมืดใจก็ชั้นนั้น ทำให้คิดไม่ถูก คิดไม่เป็น ไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าคิดอย่างไรไม่ดีคิดอย่างไรดีอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิดไม่มีไฟตัวนี้เสียแล้ว ก็จะเกิดความฉลาด คือเกิดความคิดขึ้นมาว่าเออไอ้คิดอย่างนี้มันไม่ดี ทางที่ดีต้องคิดอย่างอื่นเช่นคิดว่า เรื่องอย่างนี้คิดมากไม่ดี แต่ว่าเรื่องดีๆคิดมากให้ได้ อย่างนี้เกิดความคิดขึ้นมาเกิดสติขึ้นมา เพราะอะไรก็เพราะว่าใจไม่มืด ต่างกับคนใจมืด แม้สิ่งต่างๆที่เป็นโทษ ก็กลับมองเห็นว่าไม่เป็นโทษ มองวิปริต อย่างโบราณท่านบอกเห็นกรงจักรเป็นดอกบัว อันนี้เกิดจากความมืดของใจ กรงจักรแท้ๆแต่มองเห็นเป็นดอกบัว แล้วในที่สุดนี่ เปรตอสุรกายตัวนั้น มันก็ยกจักร ซึ่งกำลังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่เนี่ยบอกว่าอ้าวนี่เป็นมงกุฎดอกบัว คนใจมืดก็ไปรับจักรตัวนั้นนะมาสวมหัวเท่านั้น มันก็เหมือนกับ เอาเลื่อยกลมๆเนี่ยที่มันหมุนเร็วๆเนี่ย หมุนพรืดเดียวเท่านั้นนะ มันก็จัดการเนี่ย ทำลายศีรษะ ทำให้เกิดความเจ็บปวดได้ง่าย เป็นที่มาของคำว่าเห็นกรงจักรเป็นดอกบัวฉันใดก็ฉันนั้น จิตใจที่มีความมืดมัวนั่นแหละ มักจะมองอะไรผิดๆไปเรื่อยๆมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวยังไม่พอ ยองมองเห็นชั่วเป็นดี เรื่องที่ไม่ดีมองเห็นเป็นดี มองเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไร้สาระ มองเห็นสิ่งที่ไร้สาระว่า มีสาระดังนี้เป็นต้น เรื่องทำนองนี้ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ได้เคยตรัสให้ อัครสาวกทั้งคู่คือพระโมคคัลลาภสารีบุตร ในขณะที่พระอัครสาวกทั้งสองนี้ ได้นำเรื่องเบื้องหลังมาทูลให้พระองค์ได้ทรงทราบ คือได้เล่าว่า อาจารย์สัญชัยซึ่งเป็นอาจารย์เก่าอาจารย์ดั้งเดิม เมื่อครั้งที่พระโมคคัลลาภสารีบุตรยังเป็นฆราวาส ได้ไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ที่นั่น ต่อมาเมื่อท่านทั้งสองนี้ ได้พบพระอัสสชิได้ฟังธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรมในเบื้องต้นหลังจากนั้น จึงได้มาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระอัครสาวก ก็ได้แวะไปหาอาจารย์ของตนคืออาจารย์สัญชัย โดยบอกว่าบัดนี้พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกแล้ว ขอให้ท่านอาจารย์ไปเฝ้าพระองค์ท่านด้วยกันเถิด เราจะได้ไปฟังความรู้ชั้นสูงคือไปฟังธรรมะนั่นเอง ฟังธรรมะแล้ว ก็จะได้เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร จะไม่หลงผิดจะได้ไม่คิดผิด จะได้ไม่เดินอยู่ในที่มืดเหมือนกับปัจจุบันนี้ เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดา พระองค์จะได้ช่วยชักนำ ให้เราพ้นจากความมืดมนอนธการ แต่อาจารย์สนชัยกลับไม่ไปปฏิเสธ ให้พวกเธอไปกันเถอะทำนองนั้น อัครสาวก ก็จึงมาทูลพระองค์ว่า ทั้งๆที่ไปเชิญชวนท่านอาจารย์ให้มาเฝ้าพระพุทธเจ้ามาเฝ้าพระพุทธองค์แล้ว แต่ท่านอาจารย์ก็กลับไม่มาน่าเสียดาย สุดท้ายพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสขึ้นมาว่า นี่ละเธอทั้งหลาย เนื่องจากว่าอาจารย์สนชัยนั้น ได้มีความมืดมัวบังหัวใจเขาอยู่ มองไม่เห็นข้อเท็จจริง จึงไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นสาระอะไรไม่เป็นสาระ ก็เพราะว่าในจิตของเขานั้นมีความคิดผิดเห็นผิดปิดบังจิตใจเขาอยู่ เข้าทำนองที่ว่าเรื่องดี กับไม่คิด แต่เรื่องไม่ดีกับคิดมาก ตรงกับหัวข้อที่อาตมาบอกว่า คิดดีให้มาก คิดมากไม่ดี หรือคิดมากไม่ดีแต่ว่าเรื่องดีๆคอยคิดมากๆเรื่องดีๆที่สมควรจะคิดกันมากๆคือเรื่องอะไร เรื่องการที่จะทำให้ใจของเรานี่ไม่หิว ไม่ร้อนไม่มืด ทำอย่างไรบอกใจตนเองบ่อยๆว่าทำอย่างไรเนาะ ใจของเราจะหายหิว ทำอย่างไรเนาะ ใจจึงจะหายร้อนทำอย่างไรเนาะ ใจจึงจะหายมืด ใจหายหิวก็ใจอิ่ม พอใจอิ่มแล้วเป็นอย่างไร เราก็อยากจะทำสิ่งดีๆให้เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่น ใจไม่ร้อนเป็นยังไง จิตใจก็จะมีความเยือกเย็น อยู่ในท่ามกลางของคนที่มีนิสัยต่างกันได้สบายๆ เพราะมีความเข้าใจว่าคนเหล่านี้ มีวิถีชีวิตต่างกันมีตระกูลต่างกันมีพ่อแม่ต่างกัน มีความรู้ต่างกันมีวัยต่างกันมีอารมณ์ต่างกัน ดังที่ท่านกล่าวว่าเกิดมาเป็นคนเนี่ยมีความแตกต่างกัน จะหาอะไรที่เหมือนกันเป็นอันว่าไม่มี เขาบอกว่ามนุษย์เหล่านี้มีนานาจิตตัง คือต่างจิตต่างใจ เราจะให้อะไรต่อมิอะไรเป็นไปดังใจเราต้องการนั้นเป็นไปไม่ได้ เตือนใจตัวเองไว้อย่างนี้เรื่อยๆ ก็จะได้เข้าใจอยู่กับสังคมอยู่กับบุคคลอื่นได้อย่างสบายๆ เพราะใจเราเย็น มีความเข้มแข็ง มีอะไรมากระทบกระทั่ง ก็ไม่อารมณ์เสียง่ายๆ ไม่เสียศูนย์ง่ายๆ แล้วก็บอกใจตัวเองว่าทำอย่างไร เราจึงจะเข้าใจชีวิต ไม่ลุ่มหลงกับสิ่งต่างๆจนเกินไป ไม่ลุ่มหลงกับความมีชีวิตในชาตินี้ โดยเข้าใจว่าเราจะเป็นคนไม่ตาย มีอมตะมีความจีรังยั่งยืนตลอดไป ไม่เข้าใจอย่างนั้น แต่เราคิดว่าชีวิตเราแสนสั้น อยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราว ไม่รู้ว่าเราจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ พอเตือนใจได้เช่นนี้แล้ว เราก็จะได้เปลี่ยนความคิด คือคิดเรื่องดีๆให้มากๆ แต่ว่าคิดมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคิดแล้วมันเกินเหตุเกินผล ทำให้ตนต้องเกิดความกัดกลุ่มรุมล้อมคิดอย่างนั้นไม่ดี เรียกกันว่าคิดมากไม่ดี คิดดีให้มาก เป็นเนื้อหาสาระที่ได้แสดงให้ท่านทั้งหลายได้ฟังได้ชมกันมา ก็พอสมควรแก่กาลเวลา ในท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลาย จงได้ช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่อยู่ที่นี่ที่อยู่ที่บ้าน ขอให้ผ่านพ้นอันตรายภัยพิบัติ ประสงค์สิ่งใดเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความประสงค์นั้นๆจงพลันสำเร็จดังที่ประสงค์จงทุกประการเทอญ
เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านค้นพบคำตอบที่ดีให้กับชีวิตอีกทางหนึ่งนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์มีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามกันได้เลยนะคะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้มีคุณผู้ชมสงสัยว่าจะทำบุญอย่างไรให้ได้บุญอย่างแท้จริง อืม เราไปหาคำตอบนั้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย มีคำถามกันมากมายว่าทำบุญอย่างไรถึงจะเป็นบุญที่แท้จริง ซึ่งเป็นปัญหาที่ถามกันมา มากมาย ในทางพระศาสนา ได้สอนว่าการทำบุญที่แท้จริงนั้น มีตัวเราเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่บุคคลอื่นเป็นศูนย์กลาง การที่เราจะทำบุญที่แท้จริงได้นั้น สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาทุกโอกาสที่ปลอดว่างจากภารกิจ เป็นต้นว่าเมื่อมีเวลาพักจากการทำงานที่ทำงาน หรืออยู่ที่บ้าน ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดวาอาราม เพราะว่าการทำบุญที่แท้จริง กล่าวคือ บุญกิริยาวัตถุสามประการ การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญสมาธิภาวนา ทั้งสามทางนี้สามประการนี้ เป็นการทำบุญ โดยยึด ตัวเราเป็นศูนย์กลาง ไม่ได้ยึดถึงบุคคลอื่นเป็นศูนย์กลาง การทำดีคือการทำบุญ สุขเกิดจากการทำดีก็คือเป็นบุญ คำว่าบุญนั้นเป็นชื่อแห่งความสุข เราทำบุญทำดีแล้วมีความสุขใจ นั่นแหละบุญที่แท้จริงก็จะเกิด แต่ถ้าทำแล้ว ไม่เกิดสุขใจ มีความทุกข์ใจนั่นไม่ใช่บุญ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่เข้าใจกัน โดย ไม่ชัดเจนว่า เราทำบุญต้องไปทำบุญที่วัด ต้องไปตากบาตรให้พระ ต้องไปสมาทานเบญจศีลกล่าว เปล่งคำวาจารักษาศีลห้า หรือต้องไปภาวนาที่วัดที่โบสถ์ว่าพุทโธพุทโธที่วัดนั้น อันนั้นเข้าใจยังไม่ถ่องแท้ เป็นบุญเหมือนกันแต่ยังไม่ไม่ใช่ตัวเราเป็นศูนย์กลาง การที่ยึดโยงตัวเราเป็นศูนย์กลางนั้น เป็นบุญที่แท้จริง บุญที่ทำง่ายๆ ไม่ต้องอาศัยบุคคลอื่น บุญทั้งสามประการนั้น จัดว่าเป็นบุญที่ทำอย่างง่าย อย่างแท้จริง ขอเจริญพรว่าญาติโยมทั้งหลาย เมื่อมีโอกาส มีเวลาว่าง ท่านยึดตัวท่านเป็นศูนย์กลาง เป็นศูนย์กลางแห่งการทำบุญที่แท้จริง กล่าวคือการให้อภัยให้ความเมตตา แผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ หรือการรักษาศีลด้วยการตั้งใจว่าจะไม่ทำความชั่วห้าประการ โดยตัวเองไม่ต้องเปล่งวาจา และก็การภาวนาอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน ภาวนาว่าพุทหายใจเข้าเข้า ภาวนาว่าออกโทเมื่อหายใจออก อย่างนี้ก็เป็นทำบุญที่แท้จริง ไม่ต้อง กังวลว่าเอ๊ะเป็นบุญหรือเปล่า เป็นบุญ ยืนยันว่าเป็นบุญที่แท้จริง ไม่ต้องสงสัย เพราะว่าการทำบุญนั้นมีตัวเราเป็นศูนย์กลาง ศูนย์กลางแห่งการทำความดี ทำดีทำบุญแล้วมีความสุข นั่นเป็นสุขของโยมอย่างแท้จริง ขอเจริญพร
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้เสมอมา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ
สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ